ไอเด็กนี่มันมีของมองแล้วอนาคตไกล ตอนนี้กลายเป็นไวรัลรามาดาน ออนดาช MUAYTHAI ECHO โผล่ค่ายไทเกอร์พามาเจอเด็กอายุ 11 เบ็ดเสร็จลงนวมกับนักมวยเด็กไทยที่ตัวใหญ่กว่า แต่ต่อยไปมาต้องบอกว่านี่ความเร็วนักฆ่าชัดๆ เด็กไทยซัดไม่โดน แถมพอรามาดานโยนมาก็เข้าหน้าเกือบทุกที มีการยักคิ้วหลิ่วตาโยกไปมาหวังกวนบาทาคู่ชก ถูกใจแม่ยกไปเต็มๆเล็มมาที่การเคลื่อนไหวเข้าออกก็ว่องไวเคลื่อนไหวก็ได้เนียนตามมีลูกหยอกโยกหลอกให้ชอกช้ำแต่พอโดนทำก็มีลูกกำยำให้เห็น ใช้จิตวิทยาเป็นตั้งแต่เล็กแฟนมวยพากันอยากเช็คว่าปัจจุบันไอเด็กนี่อยู่ที่ไหน แกต่อยไป 3 ไฟท์ที่ ONE ลุมพินี มีดีถึงขั้นชนะน็อกตั้งแต่ยกหนึ่งเพิ่งจะเริ่ม เพิ่มเติมคือแบกน้ำหนัก 4 ปอนด์นอนบอกต่อให้คู่ชกไม่ใช่ใครนี่ยางดำจิตเมืองนนท์อึดถึกทนเป็นนักมวยสายเดินชนบนความแข็งแรง แต่มาไฟต์นี้กลับได้นอนตะแคงต้องบอกว่าแรงจริงๆ ขิงได้เลยลงเอยที่เป้าใหญ่เน้นลำตัวท่าต่อยนี้ติดตัวมาตั้งแต่เล็กสุดท้ายก็ได้เช็คบิลโดยเวลาเพียงนาทีครึ่งไฟต์2บึ่งมาเจอพิชิตชัยต่อยได้นับไปถึง 2 หน ตั้งแต่ยกแรกและไม่แปลกที่จะชนะคะแนน ขึ้นแท่นมวยหมัดดีต่อยตีได้ทั้งซ้ายและขวา ไฟต์ถัดมาถึงตาก้องชัยชไหนดอนเมือง ตัวนี้ครบเครื่องเรื่องอาวุธมวยไทยรามาดานเดินใส่ตามสไตล์มวยหมัดสัดจนก้องชัยมีตำหนิคิ้วแตกยก 2 ก้องชัยแกแจกแข้งคืนรามาดานเริ่มขมขื่นจากแข้งซ้ายที่ย้ายมากระแทก แขนขวาเริ่มแปลกๆโดนกระแทกจนแขนห้อย ต่อยไม่ได้แต่ไม่วายแขนซ้ายยังใช้งานได้ดี ต่อยตีจนมีดีถึงขั้นได้นับและชนะคะแนนไอ้หนุ่มมาดแมนหน้าตาหล่อเหลาน่าติดตามว่าเขาจะไปได้ไกลขนาดไหน